บ่หลายคนปานใดพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดสิบใช่ไหมจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แจกเงินบ่
สบายดีเด้อ
มาแจกเงินก็เอาเด้อ
<laughs> บ่ได้แจกเงินมาแจกรอยยิ้มเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเกี่ยวข้าวน้ำกันมื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวละวาน เกี่ยวข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้
ว่า
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้หาหลายหาแต่พี่แต่น้อง ประมาณสิบเอ็ดคนนี่แหละ จ้างก็บ่มีคนมาเพิ่นก็เลยหาละวานเอา
ย่างหมูช่วยก็เอานะ
น้ำใจพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
นี่แหละคนลาวคนมีน้ำใจเนาะ มาเกี่ยวข้าวซอยกันพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ในนภา ชาแนล คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ในนภาคือเก่าเนาะมื้อนี้แม่ก็สิได้มาเกี่ยวข้าวละวานพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวหน้าน่ะสาวเนาะหรือว่าเกี่ยวข้าวสามัคคีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เขาไม่ได้ว่าว่าทุกข์ว่ายากได้คนเขาจะให้
มันเด้
ก็แม่นอยู่เฮาว่าความหมายว่าเขาพูดว่าว่าถึงเห็นได้
เฮาเองเด้เฮาเฮ็ดเองเฮา
เออเฮ็ดเองเฮาบ่ได้มีใครบังคับเฮา ว่าทุกข์ยากได้เกี่ยวกับทุกยากก็ได้
เอ้ยจมจังเด้เนาะ
บ่บังคับก็เฮ็ดได้ได้ลูกเฮ็ดให้ง่วยอยู่
คลิปนี้ก็
บ่ส่วนหลายเพิ่นบ่ได้กระบะได้ก็นั่งเฮียนถือว่าหมู่มีผู้
<coughs> คลิปนี้ก็สิมี มันแต่คนจมเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เขาเฮ็ดจ้า
เป็นจมเพิ่นเมื่อยเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
บ่มีผู้เฮ็ดได้ ทำมา ก็แล้วอยู่ได้ทำเฮาบ่สนใจในเฒ่าคองแล้วอยู่
ก็แล้วมันหักหึงไปสิแหละคือกระบะเรา
เฮาเฮาอยู่สามปีเขาเฮ็ดได้ เขาเฮาผู้เฮ็ดก็ได้อีก
จมจมเรื่องบุญวาสนาอ่ะ
ก็สิยังแล้วนี่แหละ
สู้กันไปพี่น้องเอ้ย
เออมันก็นานแล้วแหล้วนานแล้วก็ยามันแล้ว นานแล้วก็ยามันแล้วแน่ตัวบ่เมื่อยสำบายใจ ตัวเองนี่แหละเนาะหางยากอยู่ยากหมู่
โตผัดไปเฮ็ดได้อยู่หั่นน่ะ
อันนั้นแล้ว มันเมื่อยนะมันนั่นแหละคนน่ะ เว้าคือกันกับมันไม่เฒ่าน้อย
เลขเด็ดเลข
มีใหญ่แล้วเนาะบ่โน้ไม่เฒ่าก็เลขข้าวได้ใหญ่ใหญ่คือเก่าอ่ะ
เป้าก็พร้อมสามตัวเลยเฮ้ย
มันบ่ได้ใหญ่
ทำจดไว้เจ้าก็เหมาะแล้ว
เจ้าก็เตรียมสติซะ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่บ่ได้เออนั่นแหละมันบ่สบายมันนั่นแหละ
เพื่อนเถียงเถียงใจแล้วมันปักแล้วโทรศัพท์
บ่ต้องเบิ่งลายบ่เบิ่งลายนะเด้อ
เป้าถูกใจแล้วมันแล้วแล้ว ปะแล้ว
ว่าลูกว่า เจ้าสิให้ย่ามาแลเฮาสิโทรหาไผบัดนี่ เฮาสิว่าไผบัดนี่ ต้องมีแต่อาศัยแต่โทรศัพท์เบอร์นั่นเด้อ
เนี่ยยังไม่เห็นไม่เปลี่ยนแล้ว
บ่เห็นหน้าเห็นหนวดไทยเขาด่า
เห็นแต่ก้น
อู้ไปว่างทั้งกู ย่าดอกเอามาก้นนี่แหละ
ตั้งเอิญก็ได้แบบนี้
ถ้าแม่นว่าคิดน่ะก็เฮ็ดยาว
ข่าวเพิ่นก็งามงามพี่น้อง
พิการแห้งกะลีแล้วก็เพ้อเฮ็ดได้อยู่แล้วก็
นี่เด้
บ่อยากนี่แหละเนาะ
หมากข่าวก็ห่วงใหญ่ห่วงยาวอยู่ ข่าวหน้าบ้านเนาะ
เขาก็พิการกับเย็บเป็นเย็บตีนนี่หน่อยเขาก็พอ
นักมืออยู่บ่ตุ
นะบ่ได้ทราบว่าเขาไปบ่ได้แห้งอยู่บ่มีคนเบิ่งที่นะ
ข่าวก็บ่ได้มีหยังนะพี่น้องเอ้ยก็ซอยอยู่
เขาขอถ่ายได้แล้วก็บ่ถ่ายเราก็สิย่านลูกหลานติอย่างเงี้ย บ่ได้ย่านดอกเราว่ากูอายเราว่าบอกกูก็ กูบ่ได้พิการแห้งเราว่ะเจ็บตีนชื่อเราว่ะ อันนั้นแหละพิการ อันยังเที่ยวเที่ยวนั่นเขาเอิ้นพิการแล้วนั่นน่ะ พิการเนี่ยยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ความหมายแล้ว
ช่วยเหลือตัวเองได้มึงมาช่วยเอา
ป้าคัดอย่างเด้ใหญ่แท้นี่ กระเป๋าใส่แมงมันบ่ <laughs> คัดกระเป๋าใส่แมงมันบ่
เออ เห็นแมงมันก็ใช่
เป็นพันธุ์มันเป็นบันบ่เป็นนะพ่อรู้
ไปพี่น้องขึ้นกินข้าวบัดนี้พักเที่ยงกินข้าวกัน ได้สามให้พี่น้องเอ้ยคนบ่หลายปานใด เกี่ยวกะ <coughs> บ่ไหวเนาะ ข้าวเพิ่นกันนาได้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวบ่ไปบ่มา
กูกำลังสิหยุดยันมึงหายว่ามันเขาคิดเลยกูเลย
<laughs> เด้คนกะ ประมาณสิบเอ็ดคนบ่ คนบ่หลายก็นับบ่คู่เด้อพี่น้องเอ้ย
หกแปด
ให้นี่บ่งามเนาะให้นี่ มันนูน
สิบเอ็ดคนใช่แปดคน
แปดแล้วปลาลดนับแล้ว ร้อยเพิ่นได้จ้ะ
หกแปด
แปดคนบ่ <laughs> ร้อยใช้เสื้อสีเขียว โอ้ข่าวเราก็ยังหลายเติบได้เนาะ ทั้งนี้ปัญญา
ปั่นไปได้ได้เท่าไหร่วะ
หาสิบ ปั่นข้าวดอได้หาสิบกระสอบ
เอาดอกให้มันไปหาสิ จังไง
หญ้าลายอยู่ห่างไปทำหน้าข่อยพี่น้องเอ้ยหน้าข่อยละยืนหนึ่ง หญ้านะ น้ำบวันเลย หญ้านี่แหละ โอ้เพิ่นเอิ้นหญ้าหยัง ป้าพี่น้อง
อย่าแดง
หญ้าให้นี่นะ งาน ปอดเอียนหรือว่าหญ้าข้าวปุ้นบ่ หญ้าแดงนี่ลายขนาดโอ้ย <laughs> ให้นี่ชนะหน้าข่อยแล้วให้นี่นะ ทางนี้พัดล่มเนาะ หมากเขานี่ก็สุกคักเลยได้นี่จนงอกเลย
อ้าวงัวเราตั้งปล่อยบ่ งูพาพรเขา
ลายตานี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่มีไม้กันสั่น รถค่อยแดดเลยเนาะ
เอาว่ารถแดดคือบ่ไปเอารถฉัน
เออ ไห้นี่งามได้ไห้นี่บ่มีหญ้า สวยอยู่
มาเบิ่งน้ำพี่น้องคือบ่สุกนี่แม่คิดแล้วน้ำนาง
ทุกได้กล่องอ่ะ มันแม่นกล้องแต่งกล้องธรรมดา อืมก็เสกน้อย แก่คักแค่นี้ ก็ตำมาหุ่งนะ ป้าพี่น้องลาบซีน ซีนกับซีนคุ้ยได้นี่ เขาหัวได้ว่าคุ้ย
ว่าว่า
เว้าหยังซะ
เนาะ
ซีนควาย
งัวก็งัวดิ
บ่เขาเว้าเขาเว้าสั่นเด้เนาะบ้านเราเขาเว้าแบบเขาหัวเลย
ควาย
เฮ้มามากัน
มีมีมีเนาะซอยเฮ็ดน้ำสดละ
มีน้ำต้มพี่น้องเอ้ยน้ำต้มก็สดกับ ข้าวบ่ลงคอจำแล้วนี่เนาะ
ใช้ผ้าผ้าใส่กิน
น้อยพี่น้องเอ้ย
ผ้าแล้วมีดมีมีด
นี่เอื้อยเพิ่นบ่ได้กินดิบเพิ่นขัวเอา
ผ้าไปใช้ไหน
เด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน
ใส่ใส่ลาบใส่ดิไม่เอา
ลาบซีนมื้อนี้
นี่เนาะ
แซ่บบ่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดการแล้ว
นี่ ของมักพี่น้องเอ้ย
ไปดอก นะไปกินข้าวเออ
อืม แซ่บ
โอ้หอมเด้มาเด้อเอ้ยกินข้าวมาเด้อลุง
ผู้
เอ้ยเนาะ
ผู้เป็นพยาธินะแม่นอนดมเมาเนาะ
ปิ้ว ปิ้วกินข้าว
แม่ถามผมเราไปได้เกี่ยวข่าวว่านี่บ่เกี่ยวข่าว
ตู่อยู่ ขนาดแล้วยังไม่ได้กินข้าวแล้วลูกกินเลย
โอ้ยชุกบ่แซ่บคือดิบเนาะพี่น้อง
อืมอืม ตับตับ
คนเป็นพยาธิอดเอา
บ่บ่เบื่อ ดิบมันยังตั้มดิบก่อนสุก
แซ่บพี่น้องแซ่บ พอกะหันหน้าหันหลัง
อันครบขบมันพอบ่ บ่พอใส่อีก
พอดี
แซ่บแล้ว
ทำมาบ่พอ ใส่ดอกไหม
กินข้าวง่ายน้ำกันเด้อ
สองผ้าพี่น้องเอ้ยไม่นั่งต่อกัน
นี่อุ่นยังนี่อุ่นเม่นอยู่บ่
เกี่ยวเด้ ยังมันกินข้าวค่ำ
น้ำบกบ่ แล้ว
ไปพักอีเด้อ
ไปกินกัน
ข้าวก่อนข้าวก่อนแล้วทำเด้อ
เมื่อไรกินหัวร้อนนะ มันขาละสิ งัวเอาสิงัว
ช่วงเขาเผาหัว
จะขอจับสิยัง กินกล้วยเหยียดจ้ะ
มันคืออัน แกงนั่นก็กัน
งัวกินเรื่อย
แข้งในหัวเขา
แม่น
แพงกว่า
หัวน้อยเดียว
พากันว่ากล้วยกล้วยตกใจกูตกใจ
งัวตัวเองไปชื่อเห็นตายเลย แต่หาเลือดงัว
ไม่ใช่
ก็จะไปชื่อ
อืมเอาช่างละอ่ะ
บ้านเผอิญนะนี่นะพี่น้อง
มันบ่เห็นมันถูกตายไปไหน
กินกล้วย
มาพี่หาพี่พี่พ่อกินน้ำนี่ให้เรา
ไล่ไล่ชุดที่กูเลย
มาพี่พี่
กินแม่พอถามมันอยู่อยู่กะ
กินก่อนเนาะ
เหมือนแล้วมันมันกับบืนเขามันมักอยู่ข้างเขา
โอ้กูกินมันกับนั่งตักนั่งติ๊กหัวโอ้โห
เขาต้องน้ำตายพวกลูกลองจักอยู่ที่อยู่นะหันในของสิว่า แล้วมันยินเสียงปากความเสียง
ถ้าเขาพูดลองว่าจะเจ็บพยาธิจ้า
หน้ามันจะตอนใหญ่เอ้า
ผมเลยมามา
เรื่องอะไรจะเจ้าเจ็บพยาธิ
พี่กับเขามาโลด
มาแต่
ไปเด้อไปเด้อ
มาจนหน้า
มา
บกเลยกำลังแบกไว้ดิ
ลงมือก่อนแล้ว
ซี่มึงตัวซุกกันนะ
มันแล้วผ้าเผาผ้าเผามันบอกผักแดงไว้ให้เราอ่ะ
คนนี้นะ
โย่ย่อผ้าเผามาไปจะพากันนั่งเผาเนาะ
เขามานะ
ไว้แล้วดิไว้แล้ว
เขาช่วย
มาเดี๋ยว
ได้ละยังหลาย
จบไหม
เจอบ่เลขนั่นร้อยแต่เลขมา
มาพี่น้องคำสุดท้าย
สุดไปมาโอ้สุดท้ายอีกน้อยจังวะ
เรียกมา
เขาไม่ใช่ไปกิน
เรียกป้ากูชื่อ
อืมอ๋อเดี๋ยวได้
นั่นแหละ
แซ่บพี่น้องเลยมันเพิ่งกินไม่ได้
ปลาเขาว่าจางเขามันกินจางบอก
ยังแล้ว
สามตัวบ่มีหรอกค่อยเราว่าสามตัวบ่มีหรอกล่างไม่ถึงสองตัวแล้ว
มาลูกป้าป้าป้า
บนล่างกะแล้วแต่เราอยากมากเลขอย่างก็มีที่จะได้ทำกันแต่ ง่ายนะ
ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนที่ว่าเขามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะมาฮอดนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี
เออครับ